พี่เมย์คะ มาลีเพิ่งดูหนังรักดราม่ามาเรื่องหนึ่งค่ะ อินมาก ร้องไห้หนักมาก พอหนังจบแล้วเนี่ย อารมณ์มันยังค้างอยู่เลยค่ะ รู้สึกเศร้าๆ หน่วงๆ ในใจมาทั้งวันเลยมาลีเลยสงสัยว่าการที่เราไปอินกับเรื่องสมมุติมากๆ แบบนี้ มันจะทำให้ใจเราขุ่นมัว หรือว่ามันผิดหลักการปฏิบัติธรรมหรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยจ้ะมะลิ ไม่ผิดเลยแม้แต่นิดเดียวจ้ะ ในทางตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า นี่คือโอกาสทองในการเจริญสติของเราเลยนะ
จริงเหรอคะ โอกาสทองเลยเหรอคะ ยังไงคะพี่เมย์ ในความรู้สึกของมะลิ มันเหมือนเรากำลังปล่อยใจให้ไหลไปตามอารมณ์ทำให้ใจไม่นิ่งซะอีกค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพนะจ๊ะมะลิ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันเป็นไปตามกระบวนการทำงานของจิตใจเราตามธรรมชาติเลย ในทางธรรมเราเรียกว่ากระบวนการของอายตนะจ้ะ เมื่อตาของเราไปเห็นภาพในหนัง หูของเราไปได้ยินเสียงเพลงประกอบ สิ่งนี้เรียกว่าเกิดผัสสะ คือการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในกับสิ่งเร้าภายนอก และเมื่อเกิดผัสสะขึ้น สิ่งที่ตามมาทันทีก็คือเวทนา หรือก็คือความรู้สึกนั่นเองจ้ะ อย่างกรณีของมะลิคือความรู้สึกเศร้า ความหดหู่ใจ ซึ่งเป็นทุกขเวทนานั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ามันเป็นแค่กระบวนการตามธรรมชาติ ตาเห็น หูได้ยิน ก็เลยเกิดความรู้สึกขึ้นมา งั้นหน้าที่ของเราคืออะไรหรอคะ ต้องพยายามไม่รู้สึกเศร้าหรอคะ
ไม่ใช่เลยจ้ะ หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปกดข่มหรือปฏิเสธความรู้สึกนั้น แต่คือการเป็นผู้ดูหรือผู้รู้ที่ดี เพียงแค่รับรู้ตามความเป็นจริงว่า อ๋อ ตอนนี้ความรู้สึกเศร้ากำลังเกิดขึ้นในใจเรานะ อ๋อ ตอนนี้ใจเรากำลังหดหู่อยู่นะ เราแค่เฝ้าดูมัน เหมือนเรากำลังดูตัวละครตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่าความเศร้ากำลังแสดงบทบาทของมันอยู่บนเวทีของจิตใจเรา
โอ้โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ เหมือนเราถอยออกมาเป็นคนดู ไม่ได้กระโดดลงไปเล่นในละครเรื่องนั้นด้วย แล้วการเฝ้าดูเฉยๆแบบนี้ มันดียังไงหรอคะ
เพราะเมื่อเราเฝ้าดูมันไปเรื่อยๆ โดยไม่เข้าไปแทรกแซงนะจ๊ะมะลิ เราจะค้นพบความจริงที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของธรรมชาติ นั่นก็คือความรู้สึกเศร้านั้นไม่คงที่ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วในที่สุดมันก็จะดับไปเอง นี่แหละคือการที่เราได้เห็นธรรมะข้อสำคัญที่เรียกว่าอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้ผ่านประสบการณ์ตรงของเราเองเลย
จริงด้วยค่ะพี่เมย์ ตอนดูหนังจบใหม่ๆมะลิเศร้ามาก แต่พอเวลาผ่านไปมาคุยกับพี่เมย์ตอนนี้ ความเศร้านั้นมันจางลงไปเยอะมากๆแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการฟังเพลงรักหวานๆ หรือความตื่นเต้นจากการดูหนังแอคชั่น ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้กฎเดียวกันนี้หมดเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องที่สุดเลยจ้าวลิ ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา หรือทุกขเวทนา
ล้วนตกอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง บังคับบัญชาไม่ได้ ดังนั้นเวลาเรามีความสุข เราก็แค่รู้ว่าสุข แต่ไม่หลงระเริงไปกับมัน ไม่ยึดติดว่ามันจะต้องอยู่กับเราตลอดไป พอเรามีความทุกข์ เราก็แค่รู้ว่าทุกข์ และเข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเช่นกัน การฝึกแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้ใจเรามีอุเบกขา คือวางเฉยต่ออารมณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นนั่นเองจ้ะ
ว้าว สุดยอดเลยค่ะ แค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียว การดูหนังฟังเพลงที่เหมือนจะเป็นเรื่องบันเทิงธรรมดาดา ก็กลายเป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะเนี่ย แบบนี้การพักผ่อนของมะลิครั้งต่อไป จะมีความหมายมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีสติรู้อยู่ในทุกๆกิจกรรม ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตอนนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม การใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ คือห้องเรียนเรื่องใจที่ใหญ่ที่สุด แค่เรารู้จักที่จะสังเกตและเรียนรู้จากมัน ทุกกิจกรรมก็สามารถนำเราไปสู่ความเข้าใจในธรรมะได้ทั้งหมดเลยจ้ะ
จริงด้วยค่ะพี่เมย์ ตอนนำไปฝึกใช้กันดูนะคะ แล้วถ้าใครมีประสบการณ์ดีๆ หรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้เลยนะคะ
และเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ ในการนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมดาของพวกเราไว้ด้วยนะคะ
มะลิและพี่เมย์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ